สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กระแตเริ่มได้เห็น Reel ตรง Facebook นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วเขาอาจจะมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ในอเมริกามีมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ใช้ได้ใน iOS นะ ที่อเมริกาก็คือมีปีที่แล้วนะคะ แต่ปีนี้เริ่มใช้ที่เมืองไทย จากการที่กระแตได้ลองเล่นนะคะ ก็คือพฤติกรรมก็คล้ายๆกับ TikTok นะ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่กระแตมองเห็นได้ชัดก็คือการสร้าง community ในลักษณะของพื้นฐานเดิมที่เรามีเพื่อนอยู่แล้วใน Facebook ค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่นะ ที่สำคัญก็คือสามารถสร้างกิจกรรมต่างๆที่เราชอบลงไปใน Reel ได้ก็ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือน TikTok นั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าเราจะวางกลยุทธ์วางแผนการตลาดแบบไหน เพื่อให้สามารถใช้ Reel ให้เกิดประโยชน์กับ Facebook ของเรานะคะ Reel Facebook ก็คือ Facebook นั่นแหละ แต่เวลาที่เราเข้าไปเห็นเราก็จะเห็นอยู่หน้าฟีดนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ Reel Facebook นะคะ Reel ของ Facebook นะคะ อันนั้นคือถ้าเวลาที่เราจะไปดูเสียงต้นฉบับเราก็ดูตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง Reel ของเรานะคะ เราก็มากดสร้างตรงนี้นะคะ อ่า มากดสร้างตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิม อัปโหลดคลิปก็ได้ หรือว่าอัดคลิปก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น green screen นะคะ และเอฟเฟกต์นะ หรือเพิ่มเสียงก็ได้ เราจะเพิ่มเสียงเพลงมีเยอะมากเลยนะคะ เพลงที่บันทึกไว้ เพลงสนุกสนาน เพลงต่างๆ เห็นไหมคะ เพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงธรรมชาติ เพลงปาร์ตี้ ก็คือเราเคยลงแบบนี้ใน Facebook อยู่แล้ว หน้า Facebook แต่มันยังไม่เป็น Reel อ่า แสดงว่าเขาก็คือเตรียมตัวไว้ให้เรานั่นเองเนาะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราจะกดไลค์กดคอมเมนต์ แล้วเราก็มาดูได้ เวลาที่เราจะมาดู เราก็จะเห็นว่า อ่า Reel ของคุณรมิดา ทีนี้ Reel ของกระแตเห็นไหมคะ กระแตดูกระแตเองเนี่ยก็จะเห็นว่าอันเนี้ยคือ Reel จากที่อื่น อันนี้เป็น Reel ที่สาธารณะกำลัง test นะคะ อันเนี้ยเป็นสาธารณะเห็นไหมคะ ยอดวิวก็จะขึ้น ทีนี้ยอดวิวขึ้น เท่ากับว่าเราก็คิดว่าเรื่องนี้คือฮอต อ่า เราก็ เราก็ใช้ Reel ให้เกิดประโยชน์ในการเชื่อมต่อธุรกิจได้นะคะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็น Reel ทีนี้เราเลื่อนไปเห็นไหมคะ เราก็จะเห็น Reel ของเพื่อน Reel คนไหนที่น่าสนใจ เห็นไหมคะ เราก็กดเข้าไปดู แล้วเขาก็จะโชว์แค่ว่า Reel ของเขามีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ แล้วถ้าเราจะใช้คลิปของเขาที่เป็นต้นฉบับ เราก็มากดคลิปต้นฉบับ แล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้ เห็นไหมคะ การใช้ Reel เกิดประโยชน์มากเลยนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครยังไม่ได้เริ่มต้นใช้ก็รีบใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้กำลังเป็นกระแส ที่มาจากเรื่องของคลิปวิดีโอสั้นๆ เขาก็เริ่มมาใช้ใน Facebook นะคะ อ่า ดังนั้นถ้าเราจะใช้งานแบบไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวางกลยุทธ์การตลาดกันอีกทีเนาะ แต่ว่าเท่าที่กระแตได้ลองใช้แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่ามันน่าสนุกมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเริ่มลองใช้ดูนะคะว่าใช้แล้วเกิดธุรกิจใหม่เกิดเพื่อนใหม่อะไรหรือเปล่านะคะ อ่า อันนี้ค่ะก็เป็นของกระแตเนาะ อ่า ก็มาดูของกระแต อ่า อย่างเช่นกระแตมีอันนี้ก็จะเป็นโค้ชสอนออกกำลังกายด้วย แล้วก็เป็นโค้ชสอนการตลาดออนไลน์ด้วย แต่จริงๆแล้วเราสอนให้คนเป็นครีเอเตอร์มากกว่านะคะ ก็เข้ามากันได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ